ในโลกที่โดรนไม่ได้บินเดี่ยวอีกต่อไป ทุกสิ่งเริ่มเชื่อมต่อกันผ่านเครือข่ายอัจฉริยะ และผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนั้นก็คือ Ondas Holdings หรือ ONDS บริษัทนี้มีโมเดลธุรกิจ 2 ขาที่ล้ำยุค ขาแรกคือ Ondas Network ระบบสื่อสารไร้สาย ใช้ในอุตสาหกรรมหนักอย่างรถไฟ พลังงานและสาธารณูปโภค เพื่อให้ข้อมูลไหลเวียนได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมสุดโหด ส่วนขาที่ 2 คือ Ondas Autonomous Systems พวกเขาพัฒนาโดรนอัจฉริยะที่บินขึ้นลงและชาร์จไฟได้เอง หรือที่เรียกว่า Drone in the Box ผลิตภัณฑ์อย่าง Optimus System และ Orion Drone Raider กำลังถูกนำไปใช้จริงทั้งในโครงการ Smart City และหน่วยงานด้านความมั่นคง แม้บริษัทยังอยู่ในช่วงขาดทุน แต่หลายคนมองว่า ONDS คือจุดตัดของ 3 เทรนด์ใหญ่ของโลก AI Autonomous Systems และ Smart Infrastructure ถ้าอนาคตคือโลกที่โดรนและเครื่องจักรสื่อสารกันเอง ONDS อาจเป็นสมองและเครือข่ายที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงครับ